เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ขอบพระคุณ FC อย่างสูงนะครับ ที่เข้ามาทักทายพูดคุยกัน กดไลค์ให้กดแชร์ให้หลายท่านก็เป็น FC กันมานะครับ2 ปีกว่าก็ขอบพระคุณอย่างสูง แล้วก็ส่งเหรียญมาขายซื้อบ้างก็ไม่ได้ซื้อบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าหลายๆเหรียญ มันเป็นเหรียญที่ หลายคนส่งเหรียญผ่านการใช้มาแล้วก็ชำรุดจากการใช้งาน มาเสนอขายให้ ก็ต้องบอกว่า คือราคาไม่ได้สูงขนาดนั้น คลิปนี้ EP นี้นะครับครูโด่งจะนำเหรียญ ปี 2551 มาให้ชมนะครับแล้วก็บอกได้เลยถ้าเกิดสวยๆนี่สูงถึง 2,000 บาทนะครับ ขายใครไม่ได้ส่งเหรียญเข้ามาพูดคุยกันนะครับเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้นะครับเป็นเหรียญ10 บาทนะครับโดยเฉพาะปี 2551 เหรียญ10 บาทปี 2551 เนี่ยจะมีอยู่2แบบนะครับก็คือแบบบางและแบบหนาวันนี้ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญ แบบหนานะครับนี่ครับผมก็เป็นตัวอย่างที่อยู่ข้างใน ที่ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องดูนะครับ เหรียญปี 2551 แบบหนาจำนวนการผลิตโอ้หลายร้อยล้านเหรียญแล้วมี การปั๊มคาดเคลื่อนออกมาเยอะมากครูโด่งบอกได้เลยนะครับหลายๆคนไม่รู้ว่าเหรียญแบบนี้มีราคานะครับ เหรียญที่ครูโด่งให้ดูนะครับนี่ครับเป็นเหรียญ10 บาท นี่ครับผมเดี๋ยวครูโด่งเอาให้ดูนะครับนี่ เห็นไหม ครูโด่งเคยประกาศรับซื้อตั้งแต่ครูโด่งยังไม่มีอ่ะจนตอนนี้ครูโด่งมีเหรียญถึง2เหรียญแล้วนะครับเนี่ยครับผม นี่เห็นไหม อันนี้ก็เป็นแบบเนี้ยดูสระอุ เห็นไหมครับแบบเนี้ยมีการเคลื่อนตัวเห็นไหมครับเนี่ยมีการเคลื่อนตัวแบบนี้มาลองดูด้านหลังของเหรียญนะครับดูด้านหลังของเหรียญ ปี 2551 นะครับ แล้วนี่ก็เป็นปี 2551 เช่นเดียวกัน เหรียญปี 2551 นะครับ เหรียญที่ พูดถึงก็คือเหรียญที่เป็นลักษณะไส้แตกแบบเนี้ย จนปัจจุบันเนี้ยหลายคนยังไม่รู้เลยนะครับว่าเหรียญไส้แตกเป็นแบบไหน แล้วเหรียญไส้แตกมีราคาหรือไม่เนี่ยเหรียญแบบเนี้ย เนี่ยเห็นแบบเนี้ยมีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับแต่เหรียญแบบนี้มีราคาเกินหน้าเหรียญไหมยังไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับถ้าเกิดแบบเนี้ยเนี่ยเหรียญแบบเนี้ยครูโด่งก็ซื้อมา500บาทสำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญเนี้ยครูโด่งซื้อมา500บาท แต่ถ้าเกิดใครมีแบบครึ่งเหรียญน่ะครึ่งเหรียญเนี่ยปั๊มออกมาครึ่งเหรียญเลยอย่างเงี้ย หลักพันนะครับ 2,000 ก็ได้หลายคนไม่รู้นะครับว่าเหรียญแบบนี้มีราคาและถ้าเกิดใครบอกว่าเอ๊ะครูโด่งถ้าเกิดเจอเหรียญแบบนี้แล้วจะไปขายได้ที่ไหน ไม่ต้องคิดมากเลยนะครับครูโด่งรับซื้ออยู่ นี่ครับผมเป็นเหรียญไส้แตกนะครับแต่ว่าขอถ่ายภาพมาให้ชัดๆนะครับเนี่ยเหรียญนี้ครูโด่งซื้อมา500แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องมีก็ส่งมานะครับส่วนเรื่องราคาก็มาพูดมาคุยกันแต่ปัจจุบันนี้ถ้าเกิดเป็นปี51แล้วเป็นแบบเนี้ยเล็กๆแบบเนี้ยอาจจะไม่ถึง500นะครับแต่ว่าระดับ300เนี่ยได้แน่นอนอยู่แล้ว300บาทก็สูงกว่าหน้าเหรียญเนี่ย 300% เลย เนี่ยลองดูนะครับ ก็เอาแค่นี้เนาะคลิปนี้ EP นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ อ๋อ ช่วงนี้อย่างที่บอกนะครับ เศรษฐกิจก็เป็นลักษณะนี้ เราก็ต้องถ้าเกิดรายรับไม่พอรายจ่ายก็ต้องหาอาชีพเสริมกันแหละ ครูโด่งเชื่อว่ายังไงเราก็ต้องผ่านไปได้ ไม่มีใครช่วยเหลือตัวเราได้ดีเท่ากับเราช่วยเหลือตัวเอง ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูโด่งสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah.